ครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับเดินทางมากำลังสิเขาไปงานเลยล่ะ ก็เลยกายมีกายไอ้ ทางอากาศยานของ นครพนมเลยกายมันนี่เนี่ยมันสีเป็นตลาดนัดอยู่ข้างทางผมบ่ฮู้หมู่บ้านหยังสิละหาเราเบิ่งแนวกินเลย ในตลาดว่ามีหยังแน่ครับ มันโคกกองอ๋อ ตลาดนัดมันโคกกองพี่น้องเด้อมื้อนี้วันเสาร์บ่ วันเสาร์ตลาดนัดมันโคกกองพี่น้องครับไปหาเบิ่งครับ
พูดให้ถูกๆหน่อย
มันโคกกอง <laughs> โอ้ตลาดคนบ่มันน้อยเลย ตลาดคนใหญ่เลยเนี่ย
ไม่ใช่
ผักอีหยังพ่อใหญ่
ผักสะแยงเกียวครับ
ผักสะแยงเกียว
สวัสดีครับ
โอ้ย บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นเลยมันกินกับ
กินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับ
โอ้
แต่มันเป็นสายพันธุ์ทั่วไป
น่ะ
อันนี้ก็อร่อยนะ
เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อผักสะแยงเกียว เขาก็จะเห็น เอา
เทียบเบิ่งได้เลยค่ะ
เอาไอ้คนกินแต่ละเสียพาเขาเข้าไปตั้งปีดีกว่า
ไปเสียบขา
ฮะ เสียพาก็สิคือเสียพาตัวมันคือคนป่าเนี่ย
เดี๋ยวนี้ใส่อยู่เนี่ย
เอา10 บาทครับ10 บาทพี่น้อง
เอาก้อย ก้อยมั่ว50 บาทคนเขียน
5 บาทครับแม่หาหัวนี่
เออ
หัวเดียว5 บาท
ไม่อย่างน้อเนี่ยเนาะโอ้ปิ้งไข่
10 บาทครับ
เฮินไข่ยังก่อน
ไข่ห้างค่ะ
โอ้ไข่รังรังไข่ห่างห่างเลยล่ะ เออเอา เสียบนัวขึ้นกันเนี่ยเสียบดีครับ
เอาจากใหม่บ่
ฮะ
เอาจากไม้
เอากลับมาก่อนจะเสียวอยากก่อน
นับดูก่อนได้นะ
อยากอยู่เดี๋ยวเสียวอยู่กลับมาก่อน อ๋อ ไข่ยังไง35 บาท
เป็นเล็บจ้า
เล็บ เล็บปลอมนี่บ่
แมนจ้ะ
หวาย
ติดได้เลย
โอ้ยนอจะมันสัตว์ท่านสมัยคักเด้อคนสู่ปัจจุบันเดี๋ยวบ่ได้
อยากได้เหรอตอนนี้อยากจับยัดที่เก่าแล้วเนี่ย
เด็ดบักตัว เอา
ชิมได้นะคะ
เสื้อผ้ากระไรด้วยท่านผู้ชมเด้อเสื้อผ้ากระไร
ดอนเซริต้ากับโทนี่สวีทค่ะลูกค้าเป็นมะเขือทานสด
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใช่ค่ะ
หลับแล้วลูก
ชิมได้พี่อันนี้
พี่ใหญ่มะเขือทานสด
ฮะ
เป็นพันธุ์นำเข้าพี่หวานกรอบชิมได้ค่ะตักชิมได้เลยอันนี้ล้างแล้วแล้วก็แช่น้ำแข็งเรียบร้อย
เอา
พี่ใหญ่
ลืมตาแล้ว
พี่ใหญ่
ลืมตาแล้ว
แดงๆนะพี่จะหวานฉ่ำมากเลยค่ะ ชิมได้เลยจ้ะ
เอาชิมหน่อย
ลืมตาแล้ว
ชิมมะเขือพันธุ์ทานสดค่ะ เป็นพันธุ์นำเข้าโทนี่สวีทค่ะลูกค้า
มะเขืออะไรนะ
มะเขือโทนี่สวีทค่ะเป็นพันธุ์
มะเขือโทนี่สวิต
ใช่ค่ะ สายพันธุ์สวีท
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นพันธุ์ทานสด
ขอบคุณครับ
พันธุ์นำเข้าค่ะลูกค้า
เอาไหม ขายยังไงขายยังไง
30 40 60
เจ้าเท่าไหร่เอา
30
เจ้าอันแมลงแสดงแต่จ้า
เคยเห็นบ่เคยเห็นในพี่น้องเนอะ
ส่วนมากของห้างค่ะลูกค้า
เจ้าบาทกว่า30 บาท
30 40 30พอทานเหรอคะ
นี่
40เลยไหมคะ
มาเคี้ยวๆกินเหรียญ เนี่ย แซ่บเลยพี่น้องเด้อ
ค่ะเป็นมะเขือกินกับสลัด
แก้วน้อยไปปลูกเลยคนเนาะ ได้ไหม
มันก็น่าจะได้นะพี่
เรา
แต่หนูไม่รู้กรรมวิธีการเพาะของเขาเพาะเมล็ดเนี่ยเขาทำยังไงแต่ว่ามันมีเมล็ดค่ะ
ไป เนาะ ไม่
แต่น่า
ที่หลังเด็กที่หลังครับ10 บาทครับรับประกันเจ็บ
อันไม่เท่าไหร่ ไม่ละซาว
จาก3 ไม้ 50 บาท
ไม่20ตอนเถาะ
20 บาท
ลองมันยังไงอยู่ลองมันยังไง
เอาร้อนๆนะคะ
มันเป็นตะแซ่บ
อันนี้เป็นไข่ไก่ ปิ้ง
ไข่ห้างห้างเอามาแกะปิ้งให้
ใครอ่ะ
ไข่ห่างห่าง
อันนี้มัน
อันนี้เป็นโตมันจ้ะแล้วหนูก็ถ้อนคนให้
โอ
เอาแต่แบบนี้เหรอพี่
เอาแต่อันนี้ละลองมึง
สามไม้
ลองหมอแม่นลองเอาไม่เดียวเพราะอันแซ่บจังสิเมามาซื้อใหม่ แต่ว่าเขาว่ากินไข่ยังไงตดเหม็นเลย เอาอีหลีได้บ่มันบ่เล่นเลย เอา อุดหนุนกันอุดหนุนกัน
แมนแมน
ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยเนาะเนาะพักอันนั้นเนี่ยพักอีหยังก็ซื้อมันแหม
ผักสะแงงแก้ว
ผักสะแงง
พักสะแงงแก้วพี่ท่านผู้ชมเนี่ยเอาให้เพิ่นเบิ่งหน่อยนี่
เอาไปชิม
ผักสะแงงแก้วมันผมบ่เคยเห็นก็เลยถามพ่อค้าเพิ่นเบิ่งนะ
5 บาทครับ
มันเป็นไง
5 บาทเขากินกับลาบกินกับอันนั้นนะครับ ครับก๋วยเตี๋ยว
ชิมมึงรู้
มันเป็นหอม
แต่อีกขั้นหนึ่งมันเป็นออกสีเขียวๆแบบ
5 บาทไม่ได้ตั้งหลายนะ
5 บาทกับ
ผมก็บ่ได้เข้าบ้านง่ายก็เลยบ่ได้เอา มางาน
กินกับ
เป็นนั่นไปกันลองล่ำนี่ล่ะไปเรื่อย
10 บาทแล้วครับ 10 บาท
ๆ
นี่เป็นดูหน้า
โอ้ อันนี้เฮ็ดหูหนู
เครื่องแกง
ไป อันนี้เขาจะแต่งให้ครบชุดแล้วมันบ่นี่ พร้อมแกงเลยนะ แต่ว่าเฮาบ่ติด แม่นครับ แม่นบ่ได้มาโดนแล้วโอเค โอ้ยบักม่วงสุกว่ะ
ผมว่าจังเลยคะ
ฮะ
แก้วขมิ้นแซ่บ
เกี่ยวขมิ้น นี่มะม่วงสุก
ๆนะครับ
โลละ25 บาท
แก้วขมิ้นนะคะ
โอ้ยบาทเลยพี่น้องเลย
เนี่ยที่คุยเอาขายต้น
มาเบิ่งไก่แปลงร่างมาเลย
โอ้ยใหญ่
ไก่แปลงร่าง
โอ้ ครับผมครับผม
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดี
ครับผม โอ้พายืนผมไปตลอดนะพายืน
ตัวอะไร
ตัว10
เป็ดแม่เบิด
ตัว10 บาท
โอ้
นี่เบิร์ดนี่แม่เบิร์ดถูเบิร์ดเลย แมน
เป็ดแม่เบิดเป็ดขู่เบิดอ่ะโอเคโอเคครับ
อันนี้ไก่สามสายพันธุ์มาเนี่ยค่ะ
เอิ้นใหญ่หนาย่านเหรอเบิร์ดนี่ฮัน
ตามแม่พันธุ์
ไก่สามสายพันธุ์
ครับ
แม่นดีครับ
อันนี้ เป็ดพันอย่าง
เป็ดนี่เหลืองกับปักกิ่งครับ
โอ้ยพอสิตายว่ะ
นี่ไก่
บ่ได้เข้าบ้าน
โคตรดารามาเที่ยวตลาด ปวดแล้ว
ตายมาเห็นตลาดนัดก็เลยแวะ
เนี่ยหนาย่านกันอย่างนั้น
หอมกิโลเท่าไหร่หอม
โอ้ยมันคือ
ละ35 3 โล 100ครับ
หอมแดงนะ
จ้า
3 โล 100
สายที่มันอันนี้กี้เขา
เอามาแล้ว มาพอเนี่ยมาเขากี้
เอานี่คนบาท
กี้
คนใหญ่
ใครมันกี้สมัยเก่ามันท่าเกียร์เด้ เกียร์แซ่บอยู่อันนี้ก็แซ่บเลาะบางคนว่ามีอีหยังไง อันนี้แม่นอีหยังแล้วเนี่ยโอ้หมู กินหมู เออไม่เอาละบาท
นี่ยังตัวดำๆ
จีจ้า
แม่งคุกกี้
น้อย
คุกกี้มันคือตัวน้อยใช่ไหม
เป็นอยู่ในคณะตลกคณะหมอลำ
ผมลอง
บ่ทันได้สุก
สุกแล้วอันนี้
ทุกแล้วเนี่ยคนกลัวเลยเนี่ย
สุกแล้วอันนี้
อันนี้แม่งยังคนเนี่ย
อันนี้แมงกะซอนจ้า
แม่งกี่ซ้อนอันเท่าไหร่
50 บาท
อันหนึ่งเนาะ
แม่น
เออเอาอันหนึ่ง
เอามันสุกแล้วบ่
คนกลัวแล้วไหม
อันนี้ยังบ่สุกค่ะ
นี่เอาโอ้ยขันกลัวข่อยบ่มีแนวสิกลัวหรอกสัญญา อันนี้เดี๋ยวนี้
อันนี้20 บาท
เออเอาสร้างอันหนึ่งก็ได้
เอามันกินบ่เป็น
ไม่เอา เอาคุกกี้เนี่ย
เจ้ากินเป็น
เพียงที่กินบ่เป็นกินฮอดเบ้าเบ้าเบ้า
ว่าอันคนซื้อเนี่ยก็ลืมชื่อได้เห็นในทีวีเนี่ยนะคะ
เนี่ย ลุ้นกันไปเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ที่จริงอัน
แม่น
ซุ้มหนึ่งมันสิตัวใหญ่กว่านี้เนี่ยอีคน
แม่นจ้ะ
อันนี้เอามาจะใส่นี่เอามาจาก
ไต้มาน้ำกันนี่แหละค่ะไต้ไผ่เอาจ้ะ
เนี่ย ผมเห็นมันย่างกว่านั่นกี่ข้วยเนี่ย
ใหญ่หน้ายาน ใหญ่หน้ายาน
เนี่ย
ในการ
แม่แม่แม่ เอาไงเห็นไม่ต้องตัวจริงกันเลยเนี่ย
ปลานาง
ปลาย้อน
ว่านี่
อันนี้ไข่ปลาค่ะ
อ๋อนี่ปลายอน
โอ้ยเอามีแต่แนวจับๆแนวจับ
แล้วมันเป็นอันนี้นะกับรูปหล่อเลยนะ
ๆ นี่บักแตงอีหลีเนี่ย บักแตงจริงนะ
อันนี้
แตงอีหลี
จ้า
ตลาดนัดบ้านนี้ยังก่อนนี่เนาะ มันน้องม่วง น้องบัว โอ้เบาน้องบัวนี่ยังไม่ยังนี่ยัง
จากโรงงานเลยมาจากชลบุรีครับ
หินฝนมีดบ่ โอ้เขาก็ว่าไม่แนวกินใหญ่เลย หินฝนมีดนะ
เที่ยวนครพนมครับ
มาอันนั้นมางานนี่แหละครับเห็นตลาดนี่จักจัน เจ้าขายนี่เลย กินราคาที่หา อยากอยู่ระวังที่ประกวดได้แหละครับ เอา โอ้หลายหลายหลายอยากครับพี่น้องตลาดก็จะใหญ่ใหญ่อีหลีเด้ ใหญ่เติบอีหลีวันเถาะ ทุกๆวันเสาร์นะครับพ่อกันอยู่หมู่นี้ตลาดนัดเดี๋ยวท่านผู้ชมเด้อ มันเป็นหมู่บ้านแต่ว่าพี่น้องหลายๆเด้ โอ้ยคือหมากไงเนี่ย
จ้าลูกโตๆหวานๆเลยจ้า
แตงโมแตงโมแตงโม ใส่เหลียงๆกับนี่นะ ม้วนเหลียงๆกับนี่
นั่นบอกใหญ่ๆ
แม่น แม่น
ใหญ่ๆนาน
สิแม่นอยู่ดอกพ่อใหญ่
โอ้ ผมเบิ่งผมว่าแม่นอยู่เลย
ลิ้นโลละ90นี้80นี้โลละ100นะโลละ80จ้ะ
มา
2 ถุง 100จ้ะ
มางานหยัง ได้ไหมน้องพี่
มางานมือแรงล่ำอยู่บ้านเองเนี่ยใกล้ๆ บ้านนี้ยังผมจำบ่ได้4-5 โลเลย
บ้านลามลาด
ลำลาดลำลาดลำลาด
มันบ้านน้ำคณะหยังล่ะ
คณะผมนี่แหละครับ
ว่า
ครับไปเล่นในเรื่องมือแรงเด้อ
ครับครับ
แม่นนี่ยังไงเนี่ย
ลังมิม
ฮะโอ้มีบ่ท่านได้ปั้น หัวหน้ามันตัว
อันนี้ปั้นแล้วครับ
ลังจักบาท
เออนั่น
มีตั้งแต่80 บาท180 200 300ครับ
เออของปลาตัวนี้ไม่อย่างนี้กบครับกบกบ
อันนี้เขียดครับ
โอ้เขียด โอ้ยเนี่ยมักเสือบ่ได้โอ้ยเขียดจมูกครับ คนเขียดจมูก
เขียดไทยครับเขียดไทย
เออ โอ้ยพี่น้อง
วันนี้ขึ้นรอมาไก่นะครับวันนี้
ฮะ
ขึ้นรอมาไก่แท้
เอามางานล่ำก็เลยเห็นตลาดก็เลยแวะตัว
โอ้ครับครับ
เนี่ย
ครับผมครับ
เอาผักผมพันยังคือเป็นดีแต่
มันมีม่วงมีชมพูมีขาวครับผม
ผักขมผักขมท่านผู้ชมเลยเด้อผักขมโอ้ยบ้านเขาคือบ่มีหรอ ผักขมชมพูผักขมขาว
ครับม่วงหมดแล้วเกี่ยวกับหมดแล้ว
ม่วงก็มีติ
มีครับ
ห่วย โอ้ห่วยเอาไปหนึ่งเจ้าป่าเนาะพักแท้ๆ ของกินของอยากทั้งนั้นแหละของแต่ของซอยท่านผู้ชมครับ ฮะ นี่อะไร
ย่าง
ฮะ
ย่างครับ
อันพี่น้องไม่เคยไปเคยมาขันพันมากก็มาแวะถ้าเดินผู้ชมเด้อวันเสาร์
รอ
เดี๋ยวไฟเลย
นี่แหละนี่แหละ ได้ ปิ้งปลาหมกปลาจ้า
ปิ้งปลาหมกปลา
หมกปลาขาว ไทย
เออ
หมกเลือเอาใส่อะไรนะใส่ไทยนะ
อันนี้บอกหอยจูบ โอ้ เอาเป็นแต่แซ่บของเราอยู่นี่แหละ เออเอา
หยุดโลกได้เถิด ใจอย่าเพ้อใจเธอ จิตใจอย่าเพ้อไปโต
มีกินนู่นไทยเนี่ย โอ้ยท่านผู้ชมเลย
กับน้องให้พอ
กินนุ่นค่ำเนาะเนี่ย
มีกินนู่นใหญ่เนี่ยมันย่ำนี่มันคือมีหรอฮะ
บอกใจ ว่าแค่เคยเจอ
พูดแม่
มาเป็นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่ม
โอ้ยมันถึงลบมือเมื่อบ้าน
อันนี้
เมียเพอ อายสาวกับบ้าน
แม่งแกงแม่งแคง
อันนี้มีเคียงข้อ
ซาเด้อ เดี๋ยวคนทั้งบ้านเป็นห
อันนี้มัน่
ว
จักรจันทร์
ง
ตัวอ่อนมันบ่
มาเนาะค่ะเนาะ
นะเอาจะได้มันม้วนขวไหม
บอกไว้
มันม้วนสุกไปเนี่ย
มัก สาวเถา
ก็จะเรียกมานี่แหละมันม้วนสุกเลย
มักสาวเถาเนาะเดี๋ยวจะหาเนาะค่ะเนาะ
หาที่บ้านก็พอซื้ออยู่ปัญหากินยาก
หยอดแล้วกันเนาะค่ะเนาะ
ได้ผักหวานเนาะ
ผักหวานโอ้นี่นะที่
30 บาท
เขาเก่ง
กินหรือเปล่า
อันนี้ขนมโดนัท
นัด
หลายท่านผู้ชมเรื่องของกินของอยากหลายแท้ๆ บางบวบก็มีแต่หมากนี่ไง นั่นเลย นี่ที่ซ่อน
ใครอะไร
เนี่ยกินเลย โอ้พี่น้องไปเลย เอา พักนั่งงังหยาปูปลาหน้าน้ำสำหรับท่านผู้ชมเด้อเอาหากินถ้าอยากไปผู้ใดก็ได้ มาชมตลาดว่ามันเป็นตลาดใหญ่สำใดนี่นะ โอ้ยพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อ ไม่อย่างท่าน ไม่อย่าง โอ้ยเนี่ยหมักตัวนี้ พวกกบ อ๋อคันมีหมองมกแล้วมันเช็ดระบาดนี่ไหม นี่โว้ยหมองมกเว้ย
เพาะใส่หม้อใส่ไฟอีตู่น้ำใส่
ยังว่านี่ไหม
เพาะใส่หม้อน้ำ
หักมาครึ่งหน่วยใช่ไหมบาทโอ้ยกินผู้เดียวตบมือของ
แม่
มาจากไหนคะพี่ยายค่ะพี่ยายค่ะพี่ยายค่ะ
เดี๋ยว มาเบิ่งตลาดคนยังวะ
ของแซ่บอยู่น้ำนองค่ะ
ก็
ค่ะภาคหลายมาสั่นมา
ข่าวจานผ่าน
มาถ่ายหนังบ่
มางานครับมางานล่ำนี่ล่ะ
มาน้ำบ่
ปลาคอใหญ่
เนี่ยคือท่าใจ
อยู่รอใกล้ๆนี่แหละครับ
ว่ารู้จะได้รับไฟ
ก็คอยจะเดินมาตัวใหญ่ครับ
ขายของไง
ก็คอยใหญ่
ก็จะบาท กิโลละ180นึง
ก็บอกมองเนี่ยเป็นยักษ์กับสีน้ำไฟ
บ้านรามราชค่ะ
มารักแด้กันใหญ่
ของใหญ่อยู่น้ำหนูของแซ่บอยู่น้ำหนูพี่
อันนี้ไข่มดแดง
ไข่มดแดงโฆษณาไปเลย
ไข่มดแดงกันใหญ่
ขึ้นโกโก้ก็กว่า ไปหาแง่ไข่มดแดง เป็นแต่แซ่บพอรู้เว้ย
มาใจนี่คนน้ำลายเนี่ย
นะ
เป็นโกโก้โกว่า พี่ใหญ่
นะ
พี่หันมันมีพญาอัน
โอ้บอก
แข้งหน่วยใหญ่
โอ้ยบอกหอยแครงขึ้นมาใหญ่จัง แม่ โอ้ยอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ย เชื่อไปกินมื้อแรงเลยบอก
เอ๊ะ
ฮะ แม่น เห็นมันหน่วยใหญ่ไหม
อันนี้หอยแข้งหอยข้างแล้วค่ะแต่หน่วยใหญ่ๆหอยแข้งหอยข้าง
ฮะ หอยแข้งหอยข้างสิ ทั้งที่เลย อ๋อทั้งที่อาหารสดอาหารนั่นสำเร็จ ทั้งที่อาหารสด หลายหลีของกินในตลาดที่ไงตลาด พี่น้องไกลไปไกลมากมือวันเสาร์ก็แวะตัว เพิ่นจัดทุกเสาร์เด้อ ของพัก นั่งงานงานเลยโบ้ยพี่น้องเคย เปิดเอา
ฝั่งนี้เป็นไก่หมุนเนาะค่ะ
ฮะ
ฝั่งนี้เป็นไก่หมุน
เอาฟังนี่มันไก่หมุน ข้าวเหนียว10 บาทก็มีเป็นเห็ดไก่หมุนเอา หากินหาส้มพี่น้องเด้อ ไม่เอาห้าง
ไข่
ฮะ ข้อหมู อันนี้หัวเป็ดบ่50 บาทเอ้ยพี่น้องเอ้ยแล้วมันของกินตลาดคนนี้หลายเลยเด้ เอา เพิ่นก็ยังล่อถ่ายพี่น้องอยู่ดอกเพราะมันม้อนทำ เอาครับของกินของใส่ของกินของอยากเต็มที่คือพี่น้องเลย
แบบที่กำย่ายใหญ่กับแบบ
ไอ้
นี่ที่ละ
โอ้ท่านบอก อุ้ย
ได้อย่างกินแรงครับ
ขั้นสมแซ่บจะได้พักที่ นี่ดิ อันละ10 บาทโอ้ยมันได้หลายกัน อยู่บ้านคนหนึ่งแบ่งคนได้เศร้าคนได้ บ้านคนมันคือบ้านคนคือขายถือกันแต่ โอ้ยแม่10 บาทพอนะพี่น้องเอ้ยเราเนี่ย จะอ่อนให้ เอาบ้านเพิ่นผู้อื่นผู้อยากที่ กว้างขวาง นะครับสถานที่กว้างเลยครับของกินของใส่พี่น้องเด้อ
สวัสดีครับตอนนี้นายัน
สวัสดีครับสวัสดี ขายยังไงขายยัง
พี่ใหญ่เอานี่ไปเห็นนะว่า
โรตี
ครับโรตีครับผม
อันขายอันจังได้
ธรรมดาแผ่นละ5 บาทครับใส่ไข่แผ่นละ20
เห็นแต่ในทีวีเนาะนี่
โอ้ยเห็นตัวจริงเสียงจริงคุณหลายสายยาก
เจ้าว่า
ไอ้ไหนที่กินแน่
เอาใส่ไข่ให้เนี่ย
ใส่ไข่จักอันล็อกมึงจักอันหรอ
สักสองอัน
จักสองอันเนาะ
สามก็ได้เจ้าก็กิน เอาสามก็ได้
สามก็ได้
เพื่อมันแซ่บมันแซ่บก็จะได้เว่าต่อตัว
ว่าตอนละมาอีกดิ
ตัว
ต่อ
แต่ว่าอย่าห้วยน้ำตาลนะคะใส่กัน
โอ้เอาแต่นมนิดหน่อยเนาะ
อันนี้ตลาดบ้านเนี่ย
ตลาดบ้านหนองบัวหน้าแคมป์
บ้านหนองบัวหน้าแคมป์
หนองบัวหน้าแคมป์สนามบิน
วันเสาร์
วันเสาร์กับวันพุธ
วันพุธ
วันพุธวันครับผม
พุธเสาร์พุธเสาร์
เ
ทุกเสาร์ทุกเสาร์ง่ายแก เองก็อาคารแท้ๆเองอ่ะ
รุ่นเก่าๆไปเพื่อให้นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ร่ำรวยร่ำรวยโชคดี จ้า ซื้อบักม่วงเด้อพี่น้องเด้อซื้อบักม่วง นี่บักม่วงบักม่วงสุก <laughs> มันบ่แพงเลย เออนั่น ฮะ ถุงละ10 บาท
เอาละช่อง
เอา กุ้งซอส กุ้งสดสด หอมหัวแดง หอมหัวแดงหอมแดง
ย่าง
นะ
ว่าทางไหนก็ครับเป็นมาฮอตลาด
โอ้ที่ไปรับมันใกล้ๆนี้เห็นตลาดก็เลยแวะ หอมหัวแดงหอมกระเทียมนะครับเป็นอาหารบ้านห่อที่ขาดบ่ได้ไม่มีพริก พริกแห้งมือ เอาครับพี่น้องครับพาพี่น้องย่างกันจนล่าแล้วล่ะ สิให้พี่น้องเบิ่งสนิทแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวกลับไปสิหาซื้อของไป หากินอยู่น้ำบ้านน้ำบ้านน้ำกันเอาให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขคนสุขคนมีโอกาสแวะมา วันเสาร์กับวันพุธบ่ที่ตลาด ตลาดบางนีตลาดบ้านบ้านนี่ก็บ้านหนองบัวหนองบัวครับเชิญเลยท่านผู้ชมเด้อ
จังหวัดนครพนม
จังหวัดนครพนม โอเคครับกดติดตามไปด้วยนะท่านผู้ชมโอ้สาวหมอลำก็มา
หมอลำกลับมาค่ะ
เอาเจริญเจริญเจริญเอาศิลปินเฮาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ
ร้องเพลงนำในเด้อค่ะเรียนเชิญค่ะ
จ้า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 เอาพี่น้องก็เอาสักนิดเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนสวัสดีครับ
แม่นายัน ใหญ่ แม่นายันบ่
แม่นครับ